无限的爱向全世界传开，永恒的关怀，来自台湾之音 R T I。
ครับผู้ฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rti เอเชียสัมพันธ์นะครับลำดับต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังข่าวคราวและความเคลื่อนไหวด้านแรงงานต่างชาติในไต้หวันในช่วงขุนพลแรงงานไทย
ข่าวแรกนะครับ สภานิติบัญญัติไต้หวันผ่านกฎหมายอนุญาตให้ผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ยื่นขอว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติได้โดยไม่ต้องผ่านการประเมินจากแพทย์นะครับ สภานิติบัญญัติของไต้หวันผ่านกฎหมายอนุญาตให้ผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ไม่ต้องผ่านการประเมินความจำเป็นและไม่ต้องแนบใบรับรองสุขภาพจากแพทย์อีกต่อไป สามารถยื่นขอว่าจ้างแรงงานต่างชาติได้โดยตรงนะครับ ต่อปัญหานี้กระทรวงแรงงานแสดงความเสียใจและชี้ว่าจะส่งผลกระทบครอบครัวที่มีผู้ป่วยอาการหนัก ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ต้องให้อาหารทางหลอดยาง ว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติได้ยากยิ่งขึ้น เพราะว่าผู้อนุบาลจะเลือกไปทำงานสบายๆกับนายจ้างที่มีสุขภาพแข็งแรงกว่านะครับ กลับมาฟังเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้ สภานิติบัญญัติไต้หวันผ่านร่างกฎหมายการจ้างงานฉบับแก้ไขมาตรา สี่สิบหก ยกเลิกข้อจำกัดในการว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติมาดูแลผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป และผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี แต่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะที่สอง ไม่ต้องผ่านการประเมินความจำเป็นจากคณะแพทย์และไม่ต้องแนบใบรับรองเป็นผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ จากดัชนีบาเทล เอ ดี แอล ไม่ว่าผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป สุขภาพจะแข็งแรงหรือไม่ สามารถยื่นขอว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติได้โดยตรง ต่อสภาผ่านกฎหมายฉบับนี้นะครับ กระทรวงแรงงานกล่าวแสดงความเสียใจ เพราะว่าจะส่งผลกระทบอย่างน้อย สาม ข้อด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง แหล่งที่มาของผู้อนุบาลต่างชาติไม่เพียงพอต่อความต้องการ สอง ครอบครัวที่มีผู้ป่วยอาการหนัก หรือผู้ป่วยติดเตียงและมีฐานะยากจน จะยิ่งหาผู้อนุบาลได้ยากขึ้น ประการที่สามได้แก่คุณภาพในการดูแลผู้ป่วยอาการหนักของผู้อนุบาลจะลดน้อยลง เพราะส่วนใหญ่อยากทำงานสบาย ต้องการไปทำงานอยู่กับนายจ้างที่แข็งแรงกว่านะครับ นายหงเซินฮั่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่า ณ สิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ มีผู้อนุบาลต่างชาติทำงานอยู่ในไต้หวันจำนวน สองแส นสองหมื่นเจ็ดพัน คน ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพิ่มขึ้นในสัดส่วนปีละประมาณ หนึ่งหมื่น คน เมื่อกฎหมายอนุญาตให้ผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ไม่ว่าจะมีสุขภาพแข็งแรงหรือไม่ สามารถที่จะว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติได้ ก็จะทำให้ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรง ซึ่งมีประมาณ ห้าแสนสามหมื่น คน จากผู้สูงอายุในไต้หวันที่มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปทั้งหมด เก้าแสนหนึ่งหมื่น คน สามารถที่จะว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติได้ และหากคิดคำนวณจากอัตราส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป และมีสุขภาพแข็งแรง มีแนวโน้มยื่นขอว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติ จะทำให้ความต้องการผู้อนุบาลเพิ่มจากปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งหมื่น คน พุ่งสูงขึ้นเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น คน ทำให้แหล่งที่มาของผู้อนุบาลต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันหายากอยู่แล้ว ประกอบกับมีคู่แข่งจากประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ที่ต้องการนำเข้าจำนวนมากเช่นกัน ก็ยิ่งทำให้นายจ้างไต้หวันประสบกับภาวะหาแหล่งที่มาของผู้อนุบาลต่างชาติยากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านนายจ้างนั้นกลับมีความเห็นตรงกันข้าม จางเขินเยี่ยน นายกสมาคมครอบครัวผู้พิการ และก็นายจ้างผู้อนุบาลนานาชาติกล่าวว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะที่ผ่านมาการจะว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติมีข้อจำกัดมากมาย เพราะมีผู้สูงอายุจำนวนมากที่ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อม และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ยังไม่ถึงระดับคะแนนในดัชนีบาเทล เอ ดี แอล ตามที่กระทรวงแรงงานกำหนด จึงไม่สามารถจะว่าจ้างผู้อนุบาลต่างชาติได้ ลูกหลานซึ่งต้องทำงานบางรายต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลผู้ป่วย แต่ส่วนใหญ่ยังต้องทำมาหาเลี้ยงชีพจึงต้องส่งผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยไปยังศูนย์ฟื้นฟูและก็ดูแลผู้ป่วยระยะยาว เมื่ออนุญาตให้ผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องแนบใบรับรองการประเมินจากแพทย์ตามข้อกำหนดเดิม ลูกหลานสามารถทำงานต่อไปได้ โดยว่าจ้างผู้อนุบาลมาดูแลแทน นายกสมาคมครอบครัวผู้พิการ และนายจ้างผู้อนุบาลนานาชาติกล่าวเน้นว่า การที่สภานิติบัญญัติผ่านกฎหมายการจ้างงานฉบับแก้ไขดังกล่าวเป็นเพียงยกเลิกข้อกำหนดที่เข้มงวดเกินไป ให้ทางเลือกสำหรับการดูแลผู้สูงอายุของครอบครัวต่างๆ ซึ่งนายจ้างจะพิจารณาตามความจำเป็นของตนอยู่แล้ว เพราะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายไม่ใช่ให้ใช้ฟรีๆ ส่วนที่กล่าวว่าอาจจะทำให้ผู้อนุบาลไม่อยากจะดูแลผู้ป่วยอาการหนักอีกต่อไป เสนอว่ากระทรวงแรงงานและกระทรวงสาธารณสุขและสวัสดิการ สามารถที่จะพิจารณาให้เงินสนับสนุนแก่ครอบครัวที่มีผู้ป่วยอาการหนักและมีฐานะยากจน เพื่อให้จ่ายค่าจ้างผู้อนุบาลที่ต้องดูแลผู้ป่วยอาการหนักมากขึ้น ดึงดูดพวกเขาให้อยู่ทำงานต่อไปนะครับ ไม่เพียงแต่กลุ่มนายจ้างที่เห็นด้วย วงการแพทย์ก็เห็นด้วยกับการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้เช่นกันนายแพทย์ซูอี้ฟงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคปอดและโรคระบบการหายใจกล่าวว่ารัฐบาลไม่ควรจะผลักภาระให้แพทย์ต้องมาเป็นผู้ประเมินความจำเป็นของผู้สูงอายุในการที่จะว่าจ้างผู้อนุบาลอีกต่อไป เพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ตามปกติของแพทย์แก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่างแพทย์และนายจ้างจากความต้องการให้ออกไปรับรองได้ ขณะที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่โพสต์ความเห็นสนับสนุนว่าผู้สูงอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป หากมีความจำเป็นและมีเงินจ้างผู้อนุบาลรัฐบาลไม่ควรเข้าไปแทรกแซงหรือมีข้อจำกัดใดๆนะครับ ข่าวต่อไปนะครับผู้ใช้แรงงานในไต้หวันทำงานปีละ สองพันยี่สิบ ชั่วโมงมากที่สุดอันดับหกของโลกนะครับมากกว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้กลุ่มแรงงานเรียกร้องคืนวันหยุดเจ็ดวันจากปีละสิบสองวันเป็นสิบเก้าวันพรรคฝ่ายค้านเล็งแก้กฎหมายตามคำเรียกร้องนะครับกลับมาฟังจากข้อมูลของกระทรวงแรงงานพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผู้ใช้แรงงานในไต้หวันมียอดจำนวนชั่วโมงในการทำงานสูงถึง สองพันยี่สิบ ชั่วโมงมากกว่า สิบห้า ชั่วโมงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มี สองพันห้า ชั่วโมงถูกจัดมากเป็นอันดับหกของประเทศสำคัญทั่วโลก สามสิบเก้า ประเทศนะครับและเป็นอันดับสองของทวีปเอเชียรองจากสิงคโปร์ โดยชั่วโมงการทำงานของแรงงานในไต้หวันมากกว่าญี่ปุ่นและเกาหลีใต้อย่างมากนะครับแล้วก็มีวันหยุดนักขัตฤกษ์น้อยกว่าจึงมีเสียงเรียกร้องให้คืนวันหยุดที่ถูกตัดออกไปเจ็ดวันแก่ผู้ใช้แรงงานและให้หยุดงานทั่วประเทศพร้อมกันในวันที่หนึ่งพฤษภาคมซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับกลุ่มเคลื่อนไหวด้านแรงงานจัดประชุมแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเรียกร้องพรรคก๊กมินตั๋งทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้เมื่อช่วงหาเสียงเลือกตั้งก่อนหน้านี้นะครับแก้กฎหมายคืนวันหยุดนักขัตฤกษ์เจ็ดวันที่ถูกตัดออกไปให้แก่ผู้ใช้แรงงานด้านพรรคก๊กมินตั๋งรับปากว่าจะเสนอญัตติเข้าสภาพิจารณาในสมัยประชุมที่สามต้นปีหน้านะครับนายหงเซี่ยวหลงเลขาธิการสหภาพแรงงานบริษัทจงหัวเทเลคอมกล่าวว่า ประเด็นการเพิ่มวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้เป็น สิบเก้า วันตามเดิมนั้นคณะกรรมาธิการการปกครองสภานิติบัญญัติเคยจัดทำประชาพิจารณ์ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานและสหภาพแรงงานต่างแสดงความเห็นสนับสนุนให้คืนวันหยุดเจ็ดวันที่ถูกตัดออกไป จากปัจจุบันเหลือเพียง สิบสอง วันเพิ่มเป็น สิบเก้า วัน ด้านนายจูจื้อหยู่เลขาธิการสหภาพแรงงานการรถไฟไต้หวันกล่าวเรียกร้องต่อพรรคฝ่ายค้านที่สนับสนุนประเด็นนี้ขอให้รีบจัดเข้าวาระการประชุมโดยเร็วที่สุดนะครับและยังเรียกร้องให้ยกเลิกข้อบังคับในการทำงานชดเชยหรือสลับวันทำงานกรณีที่มีการหยุดยาวติดต่อกันเพื่อลดปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับแรงงานจากการต้องชดเชยหรือสลับวันทำงานนะครับด้านนายหนิวชีถิงสสพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านกล่าวว่าร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับประเด็นที่ผู้ใช้แรงงานห่วงกังวลดังกล่าวได้จัดเข้าวาระการประชุมรอการพิจารณาในที่ประชุมคณะกรรมาธิการการปกครองสภานิติบัญญัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากร่างกฎหมายที่รอการพิจารณาค่อนข้างมากประกอบกับสภานิติบัญญัติกำลังอยู่ระหว่างพิจารณางบประมาณประจำปีส่งผลให้การพิจารณาอาจจะต้องเลื่อนเวลาออกไปเป็นสมัยประชุมที่สามในต้นปีหน้าอย่างไรก็ตามพรรคฝ่ายค้านจะพยายามจัดให้เป็นญัตติเร่งด่วนและขณะที่มีการตั้งกระทู้ถามนายหงเซินฮั่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก่อนหน้านี้ก็ตอบว่าไม่ต้องการให้ชั่วโมงการทำงานของแรงงานเพิ่มมากขึ้นสสก๊กมินตั๋งผู้นี้กล่าวเรียกร้องว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายเปลี่ยนแนวความคิดเดิมๆจากที่ต้องใช้แรงงานต้นทุนต่ำเนื่องจากปัจจุบันภาคบริการได้กลายเป็นธุรกิจสำคัญของไต้หวันไปแล้วหากมีวันหยุดเพิ่มมากขึ้นการบริโภคก็จะเพิ่มตามผู้ประกอบการก็ได้รับอานิสงส์ตามไปด้วยใช่ว่าวันหยุดเยอะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้แรงงานเพียงฝ่ายเดียวนะครับกลับมาฟังเดิมในไต้หวันกำหนดวันหยุดนักขัตฤกษ์สิบเก้าวันแต่มีการตัดลดหรือยกเลิกไปเจ็ดวันเหลือสิบสองวันตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่ถูกตัดออกไปทั้งเจ็ดวันได้แก่วันที่สองมกราคมวันถัดจากวันรำลึกการสถาปนาประเทศหรือวันถัดจากวันขึ้นปีใหม่นะครับยี่สิบเก้ามีนาคมวันรำลึกวีรชนที่พลีชีพเพื่อชาติหรือวันเยาวชนยี่สิบแปดกันยายนวันครูยี่สิบห้าตุลาคมวันกอบกู้ไต้หวันจากการปกครองของญี่ปุ่นสามสิบเอ็ดตุลาคมวันเกิดอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเชกสิบสองพฤศจิกายนวันเกิดดอกเตอร์ซุนยัตเซนบิดาประชาชาติจีนยี่สิบห้าธันวาคมวันรัฐธรรมนูญนะครับ ต่อไปมาฟังข่าวคราวของแรงงานไทยที่นิวไทเปนะครับขี่จักรยานไฟฟ้าย้อนสอนถูกจับกลัวจนมือสั่นส่ออาการพิรุธที่แท้ซุกยาไอซ์ไว้ในกล่องยาอมนะครับ ตำรวจสายตรวจขณะที่ตรวจตราไปตามถนนในเขตสู้หลินนครนิวไทเปพบแรงงานต่างชาติรายหนึ่งขับขี่รถจักรยานไฟฟ้าสวนเลนนะครับเรียกให้จอดรับการตรวจสอบระหว่างนั้นแรงงานต่างชาติรายนี้มีอาการมือสั่นมากนะครับตำรวจเกิดความสงสัยตรวจค้นกระเป๋า พบกล่องยาอมแก้ไอแต่ภายในเนี่ยซุกซ่อนยาไอซ์สองซองจึงควบคุมตัวกลับโรงพักเพื่อตรวจปัสสาวะและส่งดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองนะครับสถานีตำรวจสู้หลินในนครนิวไทเปแถลงว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นแรงงานไทยถูกกฎหมายอายุสามสิบสองปีทำงานอยู่ในเขตสู้หลินเมื่อค่ำวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับขี่รถจักรยานไฟฟ้าบนถนนในตัวเมืองสู้หลินในลักษณะย้อนสอนตำรวจสายตรวจเรียกให้หยุดรถที่ข้างทางรับการตรวจสอบระหว่างตรวจเอกสารสำคัญประจำตัวแรงงานไทยรายนี้มีอาการมือสั่นรุนแรงส่ออาการพิรุธนะครับตำรวจถามว่าอากาศก็ไม่ถึงกับหนาวมากทำไมมือไม้ถึงสั่นขนาดนี้จึงตรวจค้นในกระเป๋านะครับพบกล่องยาอมแก้เจ็บคอกล่องหนึ่งซุกซ่อนยาไอซ์ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่สองจำนวนสองซองน้ำหนักรวม สองจุดศูนย์ห้า กรัมเมื่อความลับถูกเปิดโปงแรงงานไทยรายนี้ถึงกับเขาอ่อนนะครับเอามือสองข้างกุมขมับทรุดตัวลงตำรวจหิ้วปีกขึ้นรถกลับโรงพักเพื่อตรวจปัสสาวะและสอบปากคำจากนั้นส่งสำนักงานอัยการนิวไทเปดำเนินคดีข้อหามียาเสพติดประเภทสองไว้ในครอบครองต่อไปนะครับ โฆษกสถานีตำรวจสู้หลินกล่าวเตือนว่ายาเสพติดไม่เพียงแต่ทำลายสุขภาพยังเป็นภัยคุกคามต่อความปลอดภัยสังคมตำรวจจะตรวจสอบและกวาดล้างอย่างเข้มงวดต่อไปเตือนแรงงานไทยซึ่งส่วนใหญ่ทำงานหนักว่ามักจะตกเป็นเป้าหมายของแก๊งค้ายาเสพติดที่หลอกอ้างว่าเสพยาไอซ์แล้วจะทำให้หายง่วงทำงานติดต่อกันได้นานขึ้นแต่หารู้ไม่ว่าเป็นพิษภัยต่อสุขภาพและอนาคตอย่างร้ายแรงเมื่อติดแล้วต้องเสียเงินจำนวนมากซื้อหายาเสพติดมาเสพนอกจากทำให้เงินไม่เหลือใช้ไม่มีเงินเหลือส่งกลับบ้านไปให้ครอบครัวต้องติดหนี้สินแล้วนะครับยังทำลายสมองให้เสื่อมบางคนเสพหนักถึงขั้นประสาทหลอนกลายเป็นคนสติเพี้ยน ทำให้อนาคตของตัวเองและครอบครัวมืดมนจึงเตือนแรงงานไทยอย่าริลองเป็นอันขาดนะครับ